บทที่ห้า เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปตาติโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะอัตถโขยะตุนัง สุทาวาสกียายะ สุทาวาสกายิ กานังเทวนังเอตทะโห อัฏโขภควาสเกสุ วิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเสนะ สัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ สัท หะทะหาสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปตา โหนติภควันตังทัส นายภิกขุสังฆจายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัจจายะ ปัจเจกคาถาภาเสยามะภควะโข ตา อัฏโขเทวะอัตโขตาเทวตาเสยถาปิ นามา พละวาปุริโสสมิชิง สมิชิตังวาพาหังปัสสาย ปัสสาเลยะปัสสาริยัง ปัสสาริตังวาพาหังสมิเชยะ อีวะเมวะพุทธาสา สุเสเทวะสุ อันตราหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุอัฏโขตา เทวตาภควันตังอภิวาเทวะเอมันตัง อัฏฐสุเอกมันตังทิสา ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมายโยปวานิสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาธัม อาคาตัมหิอิมัง ธัมมสมยังทักขิตา เยวะอปาราชิตสังสันติอัฏโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตระภิกขโวสมัทธาหัสสุงจิตตะอัตตนุงโอชุกะอมัง มะกังสุสารทีวะเนตานิขะหิตวาอินทรียานิรักขันติปติ ตาติอัฏโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังจิตวาปลีขังอินทขี ลังโอหัต จะมะเนชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุ ทันตาสุสูนาคิ สุสูนาคาติ อัฏฐโข อปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมนุส สังเทหัง เทวกายังปุริ ปริปูเรนสันเตติ อัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยนะภิกขเว ทัสสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภัก ตคาทตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆจจะเยปิเตภิกขเวเหสุง อติมัน ทัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิเมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเววินัสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะ เว เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหังอาตาริหะ อาตาริอาตาระหิ อาจักขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามา นิกิ ตะยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเททิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทัง สาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัม พันเตติโขภิกขุภควัน โตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุษย์ กัสสามิยัตถภูมิมาทะ ตทัสสิตาเยสิตาคิริคพาลังปะหิตัน ตรา สมาติตา ปุถุสีหาวะลันนีนาโมโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุตาวิปัสสันนมะ ลาวิ นา พินโยปัจจสเตพัญญา ยัต พินโยปัจจสเต ยัตตวาวเนกปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสเนระเตเทวกาอภินกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมักกดุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปะ ตุระหุญาณังอะ มนุสสานะทะสนังอเปเกตสมัทธขุง สหัสสังทะ สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอะมนุสสา นามัสถุง อเปเกนันทมัทธักขุงทิสาสัพพาภุ ตาอหุง ตัจจะสัพพังอภิญญายะ วะวิขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภินกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหัง จิตตจิสามิคิราหิอนุปุพโส ตัสสะสหัสสายขา ภุมมากปิลวัฏทวาอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ชหัสสะ ชสหัสสาหิมะวตายขานานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายขานานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายขานานัตเตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภุมพิโรราชคหิโกเวปุตลัสสะนิเวสโนพิญโยนังสตสหัสสังยขานังปริปยิรุปาสติภุมพิโรราชคหิโกป โสปคาสมิติงวนัง ปรุปริมัจจทิสังราชา ตถารัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะปะหะโวอินทนามามหพลาอินทิมันโทชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงมนัง ทังขีนัจจทิสาราชาวิรุณโหตปปสาสติภุมะ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงมนัง ปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวอิทธนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงมนัง อุตรัจจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงมนังปุริมะทิสัง ทัตตรัตโขทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเร กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุทิสา ทันทัลละมานาอัฏฐสุ วเนกปิลวัฏเว สังเตมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสทา มายากเวนทุเวเกนทุวิทูจะวิ กุโท สหะ จันทโนกเมเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทอัปปมัตโยจะเทวสูโตจะมาตลี จิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเทวะ ติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเรจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิโมทัมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงมุนังตถาคูนะ นาสภานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลัตตสัตตราอาคูปายาคา สหญาติภิ ยามุนาตรัต ทะ ยามุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเช สหัสสาหรินติ ทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขู เวหายะสาเตวนะมัชฌะปัญญาจะจิตตาสุปันนาอิติติสะมานัง อัทยันตะ ทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันวิหาหิวาจาหิอุปะ วะอุปหายันตรานาคา สุปันนาสรณะ มัง กังสุพุทธัง ชิตาวิชิระหัตเถนะสมัตถังอสราสิตา ภารโตวาส วัตเตติ อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปาจิตติสุจิติจะมหาราโทมุ นะมุจิสหตัสสตัจจะพลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพันทัตเตภิกขูนังสมิติงวนัง โอปาจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วารุณาวารุวรุณาวารุณาเทวาโสโม จะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะเท ทุเวยามะ จันทัสสูปานิสาเทวา จันทมาคูปุริคิตา สุริยสูปานิสาเทวา สุริยมาคูปุราคิตา นักขัตตานิปุริขตวาอาคูมันทละ ลาหกาวะสูนังวาสโวเสโถโส สโกปะคะปุริทโกทะเสเตทัสถากายาสพเพนานัตเตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงมนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัตขีริคาริวะอาริทกาจาโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอุ อัจจุตาจะอเนชกาสุยเลยยะจุรุจิราอาคูอาคูวะ สาวะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตเตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุ สุตตมาทิคาตะทูสิกาอาคูอาคู มโนปะทูสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปราคามามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสสุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคนัสสาสห โอทะโอทาคะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขคินา สทามัตตาหารคชามิสถาจายาสัสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตเตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมิติงมนัง เขมิยาตุสิตายามากันทัตกาจายสัสสิโนลัมพะลัมพิติกา ลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานะระติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสิมิติงมนังสเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเย จันเตสทิสาสหะปวุฒชาติมะคีลังโอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมตะ โมคัตตรังนาคังจันทวะอสิตากิตัง สุพรหมาตมรมัตโถจะปุตตาอิทธิมันโตสหสุนันกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรหมโลกานัง มหาพรหมทิติทัติ อุปปันโนชุติมันโท วิสมากายโยยสัสสิโส ทเส ถะอิสราอาคูปัจเจวกะสาวัตติโน เตสัจจะมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภินกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มารเตเสนาอภินกามิ ปัสสะกันหาสะมันทิทัง เอถะคันทหะ พันธะ ราเคนะพันธมัตถุงโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจจิตถะโกนังโกจินัง อิติทัสสะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมา หัจจะสรังกัตวานะเพระวัง ยัตถาปาวุสโกเมโค ธนยันโตสวิชชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติสังกุโทไอไอสะ ยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวักวิขิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต มารเสนาอภินกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัปปา อาอาปัป เตจะเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาธนัง วีตราเคหิ ปะ กามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตังสเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ